อุบัติเหตุค่ะ เก๋งกับกระบะชนกันแล้วตกลงไปในคลองซึ่ง
ครับ
เป็นคลองส่งน้ำที่กระแสน้ำเนี่ยเชี่ยวมากเลยนะคะพลเมืองดีเองอ่ะหลายชีวิตที่ลงเข้าไปช่วยเหลือ ปรากฏว่ามีหนึ่งในนั้นเนี่ยถูกกระแสน้ำพัดค่ะคุณผู้ชม จุดที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือคลองส่งน้ำระพีพัฒน์นะคะ นี่ค่ะ บริเวณจุดนี้นี่คือวินาทีชีวิตที่อุบัติเหตุเกิดแล้วรถกระบะเนี่ยก็จมอยู่ในน้ำแล้ว มีคนเนี่ยเข้าไปช่วยทั้งหมดถ้าที่เห็นตามภาพนี้คือประมาณสามคนนะคะ ต่างพากันช่วยเหลือคนที่อยู่ด้านในรถกระบะ ทุบกระจกนะท่ามกลางกระแสน้ำที่มันไหลแล้วมันก็พัดกระบะ ลอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆชาวบ้านที่อยู่บนฝั่งก็รุ้นระทึกค่ะอยากให้ช่วยได้ไวๆเพราะว่าเป็นห่วงทั้งคนในรถแล้วก็พลเมืองดีซึ่งหนึ่งในนั้นคือคุณณัฐพลด้วยนะคะ ปรากฏว่าจู่ๆเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น หนึ่งในพลเมืองดีคือคุณณัฐพลเนี่ยเกิดหมดแรงและถูกกระแสน้ำพัดไป หายไปต่อหน้าต่อตาของชาวบ้านเลย
อืม
นี่ค่ะวินาทีนี้คือยังเห็นคุณณัฐพลเนี่ยอันนี้คือถูกน้ำพัดแล้วนะแต่ว่าเขาก็ยังโผล่ขึ้นมาเพื่อที่จะตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน คุณณัฐพลอายุสามสิบแปดปี ฝั่งของคนขับรถกระบะเองค่ะถึงที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาถึงและช่วยเหลือเอาไว้ได้นำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนตัวรถ ไม่อยู่แล้วค่ะจมไปกับสายน้ำ ฝั่งเก๋งนะคะเพราะตกทั้งสองคันนะตกทั้งกระบะและเก๋ง
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ชาวบ้านนะครับได้เห็นนะครับว่า
ฝั่งเก๋งเองเจ้าหน้าที่เนี่ยกู้คืนมาได้สำเร็จค่ะ
พลเมืองดีนะครับที่เข้าช่วย
หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่สามมูลนิธิเลยค่ะที่ต้องระดมกำลังกันช่วยเหลือนะคะนำเรือท้องแบนออกค้นหา
ที่ ช่วยนะครับช่วย
ตัวพลเมืองดีก็คือคุณณัฐพล
ครับ
ท่ามกลางกระแสน้ำในคลองส่งน้ำที่ไหลเชี่ยวมากๆเหตุเนี่ยเกิดสายวานนี้นะคะ
หลังจากนะครับ เจ้าหน้าที่
ซึ่งเอาจริงๆก่อนที่รถจะตกลงมาในคลองเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นอุบัติเหตุค่ะที่เก๋งกับกระบะเนี่ยชนกันตรงสะพานเจ้าพ่อหมื่นรามนะในอำเภอหนองแค แล้วทั้งสองคันก็ตกลงมาในคลอง
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ชาวบ้านนะครับได้เห็นนะ
ฝั่งเก๋ง มีหญิงสาวติดอยู่ข้างในสุดท้ายก็ช่วยขึ้นมาได้สำเร็จ
พลเมืองดีนะครับที่เข้าช่วย
นะคะเธอชื่อว่าคุณไอซ์ คุณไอซ์เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าขณะที่รถตกลงไปในคลองเนี่ยเธอพยายามตั้งสติจะเปิดประตูรถ ก็เห็นนายณัฐพลที่ลงมาช่วยอ่ะมาถามว่าเป็นอะไรไหม
อืม
เธอก็ตอบว่าไม่เป็นไรหลังจากนั้นคุณณัฐพลพลเมืองดีก็จับแขนเธอแล้วก็เหวี่ยงให้ตัวเธอเนี่ยเข้าไปจับกอหญ้าไว้ได้ หลังจากนั้นก็เห็นคุณณัฐพลเนี่ยกระโดดลงน้ำไปอีกรอบเพื่อที่จะลงไปช่วยเหลือฝั่งคนขับรถกระบะ ก่อนที่จะไม่เห็นเขาอีกเลยนะคะ ขณะที่แม่ของนายณัฐพลเองเนี่ย ก็ทราบข่าวดูคุณแม่ค่ะ
ครับ
ด้วยความกังวลใจร้องไห้เลย คุณแม่เนี่ยบอกว่าลูกชายที่ผ่านมาเป็นคนดีเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นคือไม่ว่าจะเหตุการณ์อะไรอ่ะจะรู้จักหรือไม่รู้จักกับผู้ประสบภัยลูกชายก็จะเข้าไปช่วยเหลือตลอดแบบนี้ค่ะ
มันช่วยเหลือคนนะมึง
ลงไปช่วยใคร
ไม่รู้มันไม่รู้จักหรอกรถมันชนกันแล้วตกน้ำมันโดดไปช่วย คนอื่นเขาขึ้นมาแต่มันไม่ได้ขึ้น
แล้วไม่มีใครลงไปหามัน
ก็นั่นจริงก็ดูในเพจเมื่อกี้บอกว่าคนเห็นเยอะๆคนอื่นว่ายน้ำไม่เป็นเลยเห็นคนหมดแรงทำไมไม่โดดลงไปช่วย
อืมช่วยชีวิตคนอื่นจนชีวิตตัวเองได้รับอันตราย
อืม
นะคุณแม่เองก็พยายามลุ้นนะคะกับการค้นหาตัวคุณณัฐพล คุยกับอีกหนึ่งคนค่ะเป็นอีกหนึ่งพลเมืองดีที่ลงไปพร้อมกับคุณณัฐพลจริงๆมีทั้งหมดสามคนแต่นี่คือคุณอนุชาคุณอนุชาเขาเล่าในมุมเขาว่าตอนนั้นเขากำลังจะขับออกจากบ้านเสร็จแล้วมีคนตะโกนบอกว่ารถตกคลองรถตกคลอง
อืม
เขาก็เลยกระโดดลงน้ำไปพร้อมถือก้อนหินไปด้วย
ครับ
คือตั้งใจไว้แล้วว่าจะลงไปแล้วทุบกระจกเพราะจะต้องเอาคนขับเนี่ยออกมาให้ได้ให้ปลอดภัยนะคะก็ลงไปพร้อมกับพลเมืองดีอีกคนนึงแล้วก็อีกคนคือคุณณัฐพลที่สูญหายไปท่ามกลางกระแสน้ำคือวินาทีนั้นทุกอย่างมันชุลมุนแล้วก็ต้องไวมากนะคะ เขาบอกเขาช่วยฝั่งคนขับกระบะมาได้ก่อนตัวรถจมน้ำหายไป ส่วนคุณณัฐพลที่ลงไปช่วยพร้อมกันน่ะเขาบอกเขาหันมาอีกทีอะค่ะก็คือเห็นคุณณัฐพลน่ะลอยไปตามน้ำแล้วอะแล้วก็ชูมือขึ้นมาขอความช่วยเหลือ ซึ่งตอนนั้นคุณอนุชาคนนี้บอกว่าตัวเขาก็แทบไม่ไหวเหมือนกันเพราะ เกือบถูกน้ำพัดไปอยู่หลายรอบ
น้ำแรงมาก
น้ำแรงมากเขาบอกว่าตัวเขาก็ไม่ไหวหมดแรงต้านกระแสน้ำเชี่ยวแรงไม่ไหวแล้วนะคะก็สำหรับตัวเขาก็สามารถช่วยคนขับกระบะมาได้เพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้น
อืม
เจ้าหน้าที่เองเนี่ยต้องค้นหากันแล้วก็วางแผนอย่างดีเลยนะคะ หาตัวคุณณัฐพล ใช้เวลาเมื่อกี้ฟ้าสว่างอยู่ตอนนี้มืดเลยค่ะ ผ่านไปเกือบสิบสองชั่วโมง
ครับ
ถึงที่สุดพบร่างคุณณัฐพล เสียชีวิตนะคะบริเวณประตูระบายน้ำห่างจากจุดสูญหายเกือบหนึ่งกิโลเมตรค่ะ เจ้าหน้าที่ก็นำร่างส่งตรวจพิสูจน์นะคะก่อนที่จะมอบให้ญาติไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อนะ
อืม
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ
ครับ